สวัสดีทุกคนด้วยครับผมมาครับผมวันนี้รีบหน่อยนะฮะตอนนี้เหมือนที่บ้านพี่ฝนจะถล่มนะผมทุกคนใช้คำว่า <laughs> ใช้คำว่าฝนจะถล่มมืดมาเลยฮะมาเรารีบๆหน่อยครับผมวันนี้และแพ็คที่จะขวดนะผมนี่วันนี้แพ็คที่พี่จะขวดนั่นก็คือแพ็ค The Great Rewinding นั่นเองนะผมว้าวนี่เลยครับผม อ๋อจะได้สัตว์โลกล้านปีฮะอันนี้พี่ไม่ได้มาดูไว้ก่อนนะแต่พี่แบบรีบมาครับผมแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ legend นะผม legend หนึ่งกับ legend สองเนาะเผื่อใครได้หมีแพนด้า <laughs> เผื่อใครได้หมีแพนด้าเพราะพี่ก็อยากได้อยู่ครับผมทุกคนสามแมตช์ไม่มีข้อบังคับใดๆทั้งสิ้นครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม โอเคโอ้โหแพ็คไม่มีข้อบังคับแบบนี้มันก็ดีดิวะทุกคนใช่ไหมมันก็แบบอืมได้เล่นหน่อยครับผมทุกคนโอเคงั้นก็เราชนธาตุไปเลยไหมถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะชนธาตุไปเลยใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้วมาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ไม่มีข้อปัญหาไม่มีปัญหาเลยครับผมแม่ถ้าจะมาชนธาตุกันอย่างนี้ได้เลย เอาล่ะครับผมวันนี้พี่รีบตีหน่อยนะผมแพ็คนี่คือแบบมาต้องหวดอะ นี่ตัวหวดแข่งกับฝนเลยปกตินี่หวดแข่งกับแบบบ่นเรื่องทำคลิปเสียใช่ไหม <laughs> ปกติบ่นเรื่องทำคลิปเสียรอบนี้พี่มาแบบแข่งกับฝนเลยครับผมโอ้โหและกีกาโน เปลี่ยนตัวขึ้นมา damage ชนะธาตุซะด้วยตูตาชนธาตุมาอยากมาเล่นชนะธาตุใส่กันอย่างนี้ก็ได้ดิและกีกาโนตบสองครับผมโอ้โหโมโนเจ็บจี๊ด และโอเคไม่เป็นไรอยากเล่นแบบนี้ใช่ไหมมาริโพชูคัสมาแล้วลงสนามครับผม ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตบได้ตามใจชอบไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ เอาละมาตุเคมาแล้วโอเคตุเคสีแกนี่สวยเหลือเกินนะ <laughs> สามมาจัง ทำไมไม่ตบอ่ะทำไมไม่ตบอ่ะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ตบอ่ะเพื่อนบักเรียบร้อย เอ ไอ บอกที่ตูไม่ตบเพราะตูเอาไปชาร์จไง <laughs> นี่ไงนี่ไงที่ไปตบเพราะตัวไปชาร์จไงทุกคนโอ้โหแล้วตบห้าแบบนี้ เรียบร้อยครับผมมีเจ็ดตบห้าครับผมและหมาครับผมโมโนสเตโกท็อปมาแล้วโอเคไม่ต้องถึงคิวอัลโลหรอมั้งไป นอนแองกิโลเจนสองเหรอนี่กินพืชชนกินพืชครับผมปุ๊บมาตึม แล้วก็วิ่งไปควิดบับ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม โอ้นี่มาแบบรีบจริงครับผมรีบจัดรีบจริงฮะวันนี้แล้วรอบที่สองจัดมา เฮ้ยอีกแพ็คหนึ่งก็น่าสนใจนะ อีกแพ็คหนึ่งก็น่าสนใจนะผมทุกคนเอ้าแล้วพี่ต้องเอาชนธาตุดีกว่าใช่ไหม เอิมเดี๋ยวนะมันโอ้โหแล้วมันจะมีตัวไหนวะไปชนธาตุกับมันเนี่ย ชิปและไก่โต้โอ้โหไก่โต้งนี่ตายก่อนเพื่อนเลยนะ <laughs> ถ้าเอาลงไปนี่คือตายก่อนเพื่อนเลยนะ โอ้โห ทุกคน มันต้องชนธาตุจริงๆหรือวะอะไหนๆก็พูดแล้วครับผมทุกคนถ้าพูดแล้วก็ต้องจัดอย่างนั้นดิไปจัดดิครับผม ถ้าพูดแล้วก็ต้องทำอย่างนั้นครับผมโอเคมาไอ้ยีราฟคอยาวอย่างแกน่ะโดนไก่โต้งตบซะหน่อยไหม และโอเคครับผมตอนนี้ธาตุทุ่งหญ้าธาตุทุ่งหญ้าจริงๆแพ้ทางธาตุหิมะครับผมและเขายังไม่เลือกเปลี่ยนตัวมาครับผม เอ ไอ จังหวะนี้ พี่เล่นชาร์จแบบนี้เลยเหรอ ถามจริงๆอ่ะพี่เล่นชาร์จแบบนี้เลยเหรอพี่ไม่อายเหรอ <laughs> โอเค บี ห้าครับผม จริงๆพี่ไม่ต้องรีบตบรีบอะไรก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแพ็ค easy easy แบบนี้โอเคเรียบร้อยทำดีแล้วไก่โต้งเอ้าแล้วตัวปล่อยให้ไก่โต้งตายทำไมวะเนี่ยมาแล้วครับผมเสือเกี้ยวดาบมาแล้ว แล้วพี่ไปปล่อยให้ไก่โต้งตายทำเพื่ออะไรวะเนี่ย เอ้า อะไรของตัว ไป นอน บักเรียบร้อยครับผมมาเอาละเจ้าหมีมาแล้ว โอเค สี่มาจังหวะนี้สี่มา โอเคครับผมมีสี่ตบสี่แบบนี้สวยสวยงามครับผม และอย่างชอบเลยฮะ เอ ไอ แบบนี้มาไป นอนฟืบ บับเรียบร้อยเรียงคิวกันเข้ามาและมาครับผมเดอะเรสมาแล้วเดอะเรสมีสี่ตบสี่เลยหรือเปล่าจังหวะนี้มีสี่ตบสี่มีสี่ตบสี่สวยงามทำดีแล้วลูกพ่อมาแล้วครับผมหนึ่งคิวของคริปโตแดกมาแล้วคริปโตแดกมีแปดครับผมตบแปดแน่นอน เอ ไอ ไม่ต้องสืบ <laughs> ไปนอนปึ๊บ วาง ย่ำปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม มันต้องอย่างนี้ฮะสุดจัดสุดจริงครับผมและตอนนี้เข้าสู่รอบสุดท้ายจัดมา จริงๆมันมีแพ็คน่าสนใจอีกแพ็คหนึ่งด้วยนะแต่พี่คิดว่านะผมตอนแรกพี่จะอัดคลิปไอ้แพ็คนั้นก่อนแหละแต่ว่าจากที่ดูสถานการณ์ครับผมไม่น่าจะทันฝนบ้านพี่อะ <laughs> นี่เดี๋ยวนะตุตีแข่งกับ เอ ไอ หรือตุตีแข่งกับฝนเนี่ยโหยงี้ต้องเจอ the big one เลยตัวนี้ แล้วโอ้โหมันจะไป ชนธาตุได้ยังไงวะตัวหมดดีทุกคน ตัวหมดแล้วว่ะ เอาวันนี้เหรอมันจะไปสู้ได้ยังไงวะ โอ้ชิปแล้วตูเอากินเนื้อแบบโหดๆหน่อยแล้วกันทุกคนไปจัดครับผม อันนี้คือโหดแล้วใช่ไหม บะมี่ตูอยากจะถามอันนี้คือโหดแล้วใช่ไหมเออ พี่เน้นค่าพลังพอๆกันนะผมไม่ได้อยากจะให้มันมากกว่าอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าในส่วนหนึ่งครับผมถ้าเราเอาค่าพลังที่มันสูงกว่ามากมันก็จะดูแบบไม่ ไม่ได้ลุ้นไงใช่ไหมมันจะง่ายและ แต่ถ้าเอาค่าพลังมาพอๆกันแล้วมาเจอเหลี่ยมแบบนี้ก็ไม่เอานะ แล้วมาเจอแบบนี้ก็ไม่เอานะ ตูนึกว่าจะตบมาเห็นค่าพลังสูง โอเคยังยื้อให้อยู่ครับผมโอเค เอ ไอ ยังยื้อให้อยู่สวยงามฮะจังหวะนี้ ที่ควรจะเปลี่ยนเอาเสือโคร่งลงมาไหมแต่เสือโคร่ง damage เยอะอยู่ เอาแล้วตบหนึ่งครับผมเอา ไอ้ไฮบริดตัวนี้มันห้าวเหลือเกินเฮ้ยมันตบแค่หนึ่งว่ะมีสองใช่ไหมน่าจะครับผมน่าจะมีการเก็บสองกันสอง ป่ายโอ้โห เรียบร้อยมันชาร์จสองใส่ตัวเลยเอาละโพเซราโตมาแล้วครับผมจังหวะนี้มีหกตบหกมีหกตบหกครับผม โอเคสวยงาม ดูโอ้โหเล็งตั้งนาน <laughs> กว่าจะตบได้เอาแล้วกว่าจะล้มโอเคทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมไทโรโนโรโฟซอลมาแล้ว จังหวะนี้ครับผมไม่มีปัญหาเลยบอกเลยว่าชิลและ easy มากไป นอนบับเรียบร้อยครับผม แพ็คอะไรจะเบาขนาดนี้วะทุกคนแพ็คอะไรจะเบาขนาดนี้วะจังหวะนี้มีสี่ตบสี่ครับป่ะมีสี่ตบสามครับผมโอเคแล้วก็สวยงามครับผม โอ้โหไม่มีอะไรเลยฮะแพ็คนี้มันเบามากเบาหวิวเบาจัดเบาจริงไปนอนฟึบ ว้ายมาแล้วแล้วก็แง่มกัดหน้าไปครับผมแล้วก็เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม เฮ้ยแพ็คมันจะเบาเลยง่ายเร็วอะไรขนาดนี้ครับผมทุกคนและโอเคครับผมแพ็คสายเขียวตอนนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมจัดมา ได้กวางเหมือนกันนะ ได้กวางเหมือนกันทุกคนแต่แค่คนละกวาง <laughs> แต่แค่คนละกวางเฮ้ยแต่ทุกคนถามว่าดีไหมดีนะเพราะอย่างน้อยมัน confirm legend หนึ่งครับผมผู้เล่นเก่าอย่างพี่เนี่ยก็คิดว่าโอเคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผู้เล่นใหม่พี่ว่าก็ดีนะถือว่ามาดีเลยครับผมทุกคนและโอ้โหตอนนี้อันนี้ทัวร์นาเมนต์ของโมตาซอ gen สองเหรอ โอเคแล้วก็แพ็คนี้ครับผมน่าสนใจครับผม น่าสนใจแล้วมันฟรีด้วยนะประเด็นน่ะ ชนะห้าเหรออืมได้โมตาซอ confirm โมตาซอกับเมกาทีเลียมครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่มาตบให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็วันนี้ครับผมน่าจะจบไปแล้ว โอ้โหไม่มีแพ็คอะไรให้ตีเลยอ่ะทุกคนอ่ะแพ็คไก่โต้งซะหน่อยมา แพ็คไก่โต้งซะหน่อยครับผมไหนๆก็ตบแล้วไอ้อันนี้อันนี้ไม่เอาแล้วนะทุกคนอันนี้ไม่นะ <laughs> ไม่ใช่นะพี่จะมาแบบเอา นี่ไม่ต้องชนธาตุครับผมทุกคนอันนี้แพ้อันนี้ไปจัดครับผม แพ็คมันเบาเกินไปแพ็คมันเบาเกินไปเมื่อกี้ มันต้องตึงๆหน่อยครับผม ปึ๊บนี่มาจริงๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้เรียกตึงนะเพราะพี่เอาชนะธาตุครับผมแต่ตัวหมดแล้วนี่ตัวมันหมดแล้วดิ เอาแล้วไม่ไม่ตีครับผมเปลี่ยนตัวลงมาและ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 โอ้โหไม่ตบครับผมจังหวะนี้ไม่ตบตัวตบเองไม่ตบตัวตบเองเลยปึ๊บ บักเรียบร้อยครับผมหมีตบหมีโอเคละมาเจ้าแรดน้อยมาแล้ว สองมาจังหวะนี้ไอตัวนี้มันใช่แรดเหรอวะบะมี่ <laughs> หน้ามันเหมือนแรดตรงไหนไอตัวท้ายโดนแรด เอาแล้วไม่ตบอะไรวะเนี่ยเฮ้ยวันนี้ไอเป็นอะไรอ่ะกินยาไม่เขย่าขวดเหรอเขาไม่ชอบตบเลยเฮ้ยสี่มา มีสี่ตบสี่แล้วจังหวะนี้มีสี่ตบสองครับผมโอ้โห วันนี้มันเป็นอะไรวะโอเคถือว่ามันเป็นวันหนึ่งแล้วกันครับผมวันหนึ่งที่พี่จะแบบว่าได้ชิลบ้างนะทุกคนไปนอน บับเรียบร้อยหมียืนตบเจอหมียืนตบและมาครับผมเจ้าแรดมาแล้ว เอาละสี่มาอ่ะผมมีห้าครับผม ไม่มีปัญหาอะไรเลยนี่อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยตบห้าแบบนี้สวยเงี้ยโอ้โหถีบขาคู่ทำดีแล้วโอ้โหลูกพ่อมาแล้วครับผมเสือเขี้ยวดาบมาแล้ว มันได้ลุ้นอะไรไหมเนี่ยทุกคนได้ลุ้นอะไรไหมเนี่ยไป นอนวากมาปับ ปับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามจัดๆมัน easy เกิน โอ้วันนี้ทำไมพี่ตีแพ็คแบบชิวๆวะมันมันเกิดอะไรขึ้นวะรอบสองจัดมา จริงๆพี่อยากตีให้ครบทุกแพ็คให้ทุกคนดูนั่นแหละจริงมีคนอยากให้พี่ตีแบบทุกแพ็คเลยแต่พี่อยากจะบอกว่า ก็นั่นน่ะดิ <laughs> ปาจัดครับผม คลิปมันจะยาวเกินไปไม่ใช่เลยหรอกทุกคนทุกคนน่าจะไม่ชอบดูคลิปยาวๆครับผม นี่ตัวคิดเองหรือเปล่า เพื่อนอาจจะแบบนั่งดูชิวๆเลยนั่งดูตัวบ่นชิวๆเลยแต่เนี่ยมันแพ็คมันเบาอะทุกคนได้ลุ้นอะไรบ้างไหมอะก็คิดซะว่าอย่างที่พี่บอกครับผมให้พี่ชิวสักวันหนึ่งเออให้ชิวสักวันหนึ่งโอ้โห หมูป่าตบไก่ว่ะหมูตบไก่ว่ะทุกคน เดี๋ยวนะชิปละคิวต่อไป คิวต่อไปตูเพท่าทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> โอ้ชิปแล้วทุกคนเออช่างมันไปนอนตูเลือกตัวอะไรของตูโอ้โหเรียบร้อยมาแล้วครับผมไก่โต้งมาแล้ว ไก่โต้งก็มาอีกตัวครับผม ชิปและแพ้ธาตุเขาซะด้วยโอ้โหแล้วตบสองแบบนี้เรียบร้อยครับผมทำดีแล้วลูกพ่อมาแล้วครับผมหนึ่งคิวของเมกาทีเลียมมาแล้ว เมกาทีเลียมบอกแพ้ด้านแล้วยังไงแพ้ด้านแล้วยังไงเลือดน้อยเลือดน้อยก็ไปนอนฟึบ บักเรียบร้อยเลี้ยงคิวกันเข้ามาครับผมกริปโทดอนมาแล้วเอาละถึงคิวของกริปโทดอนและน่าจะเสร็จงูครับผมโอ้โหตีให้ตีเมกาดีเลียมไม่เข้าหรอกทุกคน ตีเมกาดีเลียมไม่เข้าหรอกเอาจริง กิฟทัวดอนมันไม่ใช่สาย damage ครับผมมันเบาหวิว เบาหวิวเกินแล้วตอนนี้มีห้าแต้มครับผมจังหวะนี้มีห้าตบห้าเลยหรือเปล่ามีห้าตบสี่ครับผมโอเคจะตบเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเว้ย และมาครับผมพี่ขออัญเชิญงูยักษ์ไททโนโบอาไม่ใช่ดีโรโฟโบอามาแล้ว <laughs> อัญเชิญงูยักษ์มาครับผมไปหนอนหมาเลื้อยสยองโลกฟึบฟึบเลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้วโยกโยกฟึบวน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 แล้วก็ แง่มเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม easy วันนี้มันชิวจัดชิวจริงครับผมทุกคนและรอบสุดท้ายจัดมา ไม่มีปัญหาเลยครับผมและรอบสุดท้ายตัวตึงเราต้องออกงานแน่นอนครับผม พี่ไม่รู้นะว่าตอนนี้มันต้องใช้ตัวไหนแต่ว่าพี่เอาเนี่ยตัวที่เหลือแค่นั้นแหละไปจัดครับผม แพ้แพ้ธาตุค้ากันไป <laughs> ชนธาตุแพ้ธาตุค้ากันไป และรอบนี้ครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยเฮ้ยแต่สองเนี่ยมันการันตี regen หนึ่งนะเว้ยมันการันตี regen หนึ่งแล้วที่ตบทำไมวะ แต่พวกพวกสัตว์โลกล้านปีพี่ก็ยังไม่ได้แบบตัวครบเลยนะยังไม่ได้แบบโอ้โหสี่มาแล้ว พวกตัว regen หนึ่งพี่ก็ยังไม่ครบนะผมเฮ้ยแล้วตบสาม โอ้โห เจอซะแล้วมีสี่ตบสามแล้วโอ้โหมาโดนรอบท้ายด้วย จี๊ดเลยตูมจี๊ดเลยแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นวันเนี้ย โอ้โหแล้วไฮยาโนดอนตัวตึงด้วยนะฮะทุกคน <laughs> มาโดนรอบท้ายดูโดนเหลี่ยมรอบท้ายโอ้โหลงมาตบสองแบบนี้บับสวยงามครับผมโอเคแมมมอสทีเรียมไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกพ่อส่งตรงขึ้นมามาราครับผมนี่เป็นไงตัวกระดองมาอีกตัวแล้วตัวนี้อยู่ใน เจ ดับเบิลยู ด้วยนะครับผมแล้วก็แกตบหมดแล้วใช่ไหมไป นอนฟาดหางใครปึ๊บปึ๊บ บับเรียบร้อยครับผม เรียงคิวกันเข้ามาเรียงคิวกันเข้ามา ตัวสุดท้ายเป็นหมาป่าครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยโอ้โห ก็บอกนี่ขนาดพลาดนะเนี่ยขนาดพลาดให้ เอ ไอ เหลี่ยมนะยังไม่แพ้เลยอ่ะ easy เกิน และเอาละครับผมแมมมอสทีเรียมมาแล้ว เอาละมาเจอแมมมอสซะหน่อยเจอแมมมอสซะหน่อยและตัวสุดท้ายเป็นหมาเป็นน้องหมาใจดีไป นอนเอ้ย มันเหลือแต้มได้ไงวะมันเหลือแต้มได้ยังไงวะเหลือแต้มก็ไม่บอกตู และโอ้โหเรียบร้อยเปลี่ยนหมามาแล้วด้วยสามมา โอเคสวยงามเปลี่ยนหมามาแล้วก็สาม โอเคพอดีพอดีครับผมเขาเรียกว่าพอดีพอดีแต้มหมดแล้วดิชอบลืมแต้มนะอ่ะจริงๆทุกคนถ้าเวลาทำคลิปอะ <laughs> มันต้องลืมแต้มอยู่แล้วทุกคนไป นอน ปึ๊บบับเรียบร้อยและตัวสุดท้ายครับผมมา ได้แต่คำราม มีน้อยทีเรียม มีน้อยทีเรียมโอ้โห ไม่ใจเลยมีสี่ตบหนึ่งไม่ใจเลยครับผมและถึงคิวของเขาแล้วมามอสทีเรียมจัดไปเลยลูกพ่อไป นอนฟึบมาอยู่ดีๆคลิปก็ยาวอยู่ดีๆตัวก็ทำสองคลิปแล้วก็มาฟึบฟึบวิ่งชนมาควิดไปแล้วเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม